สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวดำพารวยก็ได้มาหาพ่อปู่ที่วัดป่าอุดรนะคะ ก็ได้ยินชื่อเสียงท่านมานานแล้ววันนี้สาวดำมีโอกาสมาร้องเพลงในงานของเจ๊แดงวันพรุ่งนี้ที่วัดป่าบ้านของเจ๊แดงนะคะ คือร้องพรุ่งนี้ตอนกลางวันนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาขออนุญาตมากราบนมัสการพ่อปู่แล้วก็มาขอตัวเลขไปฝาก FC น้ำกราบนมัสการครับปู่
เอาเจริญพรเจริญพร นี่ก็หลักฐานที่งวดที่ผ่านมาของปู่ก็เลย
ค่ะพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ
นี่คือหลักฐานที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่ทางช่องเพิ่นมาเอานะ
ค่ะปู่
วันที่1เมื่อกี้เนี่ย
โอ้เมื่อกี้เนี่ยงวดเมื่อกี้นะปู่นะ 50 เต็มๆเลยเนาะ
วันที่ 1 เดือน 10
ค่ะ50เต็มๆเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเหมือนเมื่อกี้บ่ได้มาเนาะปู่กันมาก็สิได้เนาะปู่เนาะเบิ่งแหน่
งวดเมื่อกี้นี่แม่น
ของร้านยำมาปู่
งวดเมื่อกี้นี่ปู่ก็เตรียมเก็บหลักฐานไว้ให้เบิ่งอยู่
จ้า
เป็นช่องใหม่เข้ามาก็ต้องให้เบิ่งนำอยู่คือ
แม่นแม่นปู่
ว่าท่านได้เข้ามาหาปู่เทียเนาะนี่เป็นครั้งแรกเนาะ
จ้าแม่นค่ะครั้งแรกค่ะปู่
อันนี้เป็นครั้งแรกปู่ก็มีหลักฐานเก่าให้เบิ่งอยู่ดอก
จ้า
หลักฐานที่ซุ่มเขียนไว้ก็เลย
ค่ะ
ซุ่มมันเข้าซุ่มนั่นได้เข้ามาทุกงวดล่ะ
เขาทุกงวดได้ล่ะปู่นั่งเบิ่งนะ
เข้าทุกงวดที่
ค่ะ3ตัวก็มี2ตัวก็มีปู่แต่ว่าหั้งทุกงวด
แต่ว่าอันนี้มันเป็นสองใบอันนี้ อันนี้มันเป็นใบที่ ทางแอดมินเพิ่นเอาไป
อ๋อจ้ะ
บัดนี้เพิ่นกลับมาหาปู่อีกงวดสองเพิ่นได้เอามานำอันนี้คือใบหลักฐานที่ปู่เอาไว้เต็มชุดเลยนี่
จ้ะ อ๋อนี่เต็มชุดเนาะปู่เนาะ
นี่ใบ นี่ใบนี้อยู่นำปู่เลยนะ
ค่ะวันนี้อยู่น้ำปู่เลย
ใบนี้ปู่เขียน อันนี้ใบของแอดมินเพิ่นเข้ามา
จ้ะเพิ่นเอามาขึ้นให้ปู่
เขียนเพิ่นก็เลยนั่น อันนี้ใบเต็มชุด
<laughs> ค่ะปู่
เต็มชุดนี่ใบอยู่น้ำใบนี้คืออยู่นำปู่เลยนะ
ค่ะอันนี้ของอันงวดใดปู่
งวดที่ผ่านมาแล้ว
โอ้งวดผ่านมาแล้วเนาะอ๋อค่ะงวดนี้
งวดที่ผ่านมาแล้ว งวดที่ผ่านมาแล้ว
จ้าแม่นี่ปู่โอ้
ปู่ก็เน้นให้M150แตกก็แตกอีหลี แล้วก็มาจับออก2ตัวก็5005ก็เข้าแม่นบ่ล่ะ
<laughs> จ้าปู่
แล้วก็มาจับออก2ตัวอีก550ก็เข้าแม่นบ่ล่ะ
แม่นละปู่
1กับ 7เป็นตัวเดียวกันปู่ก็มาจับ7อีก750อีกให้ว่าโซนนี่มีแต่50หน่อยๆผู้ใดอันซุ่มเขาเจ้ากวดลอตเตอรี่นี่ว่าปู่วัดป่าให้แล้วว่าซั่นแตกแท้ว่าซั่น
หาทุนเด้อจ้าฮะอ่ะ
กวดเอาจนว่า
โอ
บ่มีที่ขาย 50 ลอตเตอรี่ออกมานี่ว่า
้บ่จ้าเจ้าทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดิน ค่ะกวาด
บ่เหลือเลย
บ่เหลือเลยเนาะปู่เนาะ
ผู้เขาเจ้าหูจักผู้ติดตามนี่เขาเจ้าบ่ขายเลย
ค่ะ ตรงๆเลยปู่เนาะ
กักไว้หมดเลยได้หลายผู้จังซั่น
ค่ะดักกันมาเลยแม่นค่ะ
แต่ว่าปู่ก็บอก ให้ถือทั่วประเทศพุ่นละ
แม่นแล้วปู่ช่อง
ให้พากันเน้นเอาที่ผู้ใดติดตามปู่ก็
ค่ะช่อง YouTube ก็ทั่วโลกล่ะปู่
เอา แม่นทั่วโลก
ค่ะ ทั่วโลกเลย
ทั่วโลก
ค่ะ
นั่นล่ะเป็นหลักฐานเก่า
ค่ะก็ป้าจะ
บัดนี้
ของงวดนี้ดิปู่
อันงวดนี้แต่ว่าปู่ตามตัวเก่าอยู่เด้อมีกระดาษมาเขียนนำบ่
มาครับเอาไปเอามา
เอามานำปู่นี่ก็ได้เอา มีปากกาไป
เอาปากกามามีอยู่ปู่ค่ะ
เอาไปเอามา อันปู่ที่บอกเขียนเอามันมีผู้ตามนี่ตามเลขตัวเก่านี่863นี่
โอ
ตัวนี้ปู่ฝันได้เป็นโต
้
ผู้เน้นอยู่ 1 2นี่มี3คู่นี่
อืม
บัดนี้
อ๋อจ้ะ
เลยออกตัวเน้นเลย
ออกตัวเน้นเลย
ตัวนี้ก็เป็นตัวแต่ว่าบ่ทันออกปูเลยตามตัวนี้นํกับตัวนี้
อ๋อจ้ะ
1441นี่ครับ
หก
836นี่
อ๋อจ้ะปู่ ที่ปู่วงกลมไว้นี่เนาะปู่เนาะ
ตาม ตัวปูวงกลมไว้นี่ตามหวดนี้นะ
ค่ะหมายความว่าตัวนี้มันยังบ่ทันออก
ตัวนี้ออกแล้วนี่
ค่ะตัว 863
ตัวนี้มันได้เป็นตัวนี้เป็นนิมิตฝัน
อ่า โอ้เป็นนิมิตฝันจ้ะ
ตัวนี้นิมิตฝันตัวนี้ได้เป็นตัวว่าท่านออกนี่เป็นตัวนี่
งวดนี้ได้นิมิตฝันไปละปู่
ได้แล้วเดี๋ยวหมดนี่ก็นิมิตฝันแต่ว่าให้เขียนเอาตัวเก่าก่อน
ได้แล้วโอ้ย ค่ะเขียนเอาตัวเก่าก่อนเนาะ
เขียนเอาตัวพูดตามก่อนนะ
ค่ะ เขียนเลยปู่ ค่ะปู่
นี่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่
วันนี้วันที่10 ปู่
16 เนาะบัดนี้เนาะ
วันนี้วันที่ 10วันนี้16 ปู่16 ตุลาคมค่ะ
เอางวดนี้วันที่ 16 เขียนวันที่16 ลงเดือน 10
ค่ะ
วันที่16เดือน10ปู่วัดป่าอุดร
16 ค่ะ
ผู้ให้ตามตัวเก้าเนี่ยเขียนเอานี่แหละ
จ้ะ
863
จ้ะ
863แล้วก็เขียนทั้งใต้บน1441
อันนี้บ่ได้เอาสองตัวมาปู่
นั่น863 1441อันนี้เป็นเลขเก้า
จ้า
อันนั้นจับออก2ตัวก็มีมันจะเป็น63นำ
จ้า
จับออก2ตัวต่อกันมาทางพี่ละ
อันนี้เนาะ
ต่อมาทางพี่แมน
เอา86นำเนาะปู่
63 63เมื่อจับออก 63
เอา 6 เอา63อย่างเดียวติปู่
63 จับออกคู่เดียวเท่านั้นละ
ค่ะ โอ้จ้าปู่
มันเป็นกลับเอามันสิเป็นหลายตัว แต่ที่อันนี้มันมีหลักฐานใหม่มันนี่ซุ่มตัวใหม่ชุดปูนิมิตฝันนี่มันมีหลายตัวอยู่เอาลงไปเขียนตั้งใจแล้ว
ค่ะตัวไม่ปู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะปู่ค่ะอันนี้ปู่อันนิมิตฝันใหม่อันนี้เนาะ
นิมิตฝันไหม นิมิตฝันไหม
แต่ว่าบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างติปู่
บ่ได้บอกบนว่าล่าง
บ่ได้บอกเนาะอ๋อค่ะ
บอกจังแต่ว่าคือตัวนั้นอายุผู้พอผู้ตัว65
65อัน
65กับ95เป็นตัวเดียวกัน เลข 6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันก็เลยยับลงนะ
ค่ะ อ๋อจ้ะปู่
65 95
อ๋อค่ะ
3ตัวก็จับออก650 950
จ้ะ
650 950
โอ้ยังมาอีกที่ปู่เก่าอ้วน50นี่ปู่
ก็บ่รู้แล้ว <laughs> มือออกคนแล้ววัน
<laughs> มือออก
4 โมงแรงก็รู้ดอกมาบ่มา
ค่ะ อันนี้มันยังปู่นี่ 51
อันนี้ผู้นิมิตฝัน
นี่ปู่นี่
ว่าได้จับปลาอันเดียวกันล่ะมันเลข3คู่4คู่อยู่เขียนลงน้ำกันเลย
โอ้ นี่เนาะ
เขียนลงน้ำกันเลย
อันนี้
เออ
โอ้อันนี้เขียนแล้วอันนี้
อันนั้นเขียนแล้ว 863 เขียนแล้วเด้
อันนี้ได้ปู
เอออันนี้ก็มันจับปลาคือกันเขียนลงต่อกันโลด
จับปลา ต่อเลยเนาะ
มันมีเลข3คู่เท่านั้นอยู่หั่น4คู่กับเลขเก้านั่น
จ้า
เขียนต่อกัน
90นะปู
90 เขียนนำกันนะ
90 จ้า
90ก็เท่านั้นตัว
อันนี้พิจารณาเบิ่งเนาะปูเนาะ
พิจารณาเบิ่ง อันจำนั้นเลข3ตัว
<laughs> จ้า
สามตัวบน ใส่ล่างน้ำบ่บนล่าง
อันนี้ก็จะเป็นเขียนเหมือนบนล่างเนาะปูเนาะ
ก็เด่นบนล่างรถ
จ้า
บนล่างรถบอล่อ เห็นบ่หันปูเน้น50เต็ม150มันก็ยังไปลงล่าง
ลงล่างเนาะปูเน้นบนได้เนาะงวดที่แล้ว
เขาเจ้ายังกวดลอตเตอรี่ได้หมดอยู่
จ้า
มักน้ำอยู่
ปูเน้นบนได้เนาะงวดก่อน50เนาะ
ก็บ่ได้ว่าเชิงว่าเน้นบนเน้นล่างดอกก็บอกว่า M150 สิแตก
จ้า โอ้
ก็บ่ได้บอกว่าเล่นบนเล่นล่างดอกก็แล้วแต่สิจัดเอา
ค่ะ
ใส่กล่อง
จ้าเดี๋ยว
เอาหลักฐานขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ทั้ง FC เพิ่นเบิ่งนำ
พอละ
อาจเบิ่งนำปู่นี่ก็ได้อันใบนั้นเอาไว้รถโยมเก็บไว้รถนี่
จ้า
เก็บไว้เลยเบิ่งอยู่นี่ก็ฮู้แล้วนี่
<laughs> ค่ะ
เพิ่นเบิ่งเห็นแล้วนี่
ค่ะเดี๋ยวพี่น้องเนาะ FC เบิ่งนะคะเด้อปูเพิ่นเขียนให้ตัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเนาะสิ
พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่ามื้อวันที่16เนาะเลขออกเนาะ
พี่ ค่ะวันที่ 10
16ยามมื้อเช้าปู่จะเน้นอีกคลิปนึงคันถ้ามาเอาได้ก็มาเอาคันถ้ามาบ่ได้ก็คือโทรเอา
จ้า นั่งโทรหาปูเนาะ
เบอร์ปู่เขียนลงได้ไหม
ค่ะ
เบอร์ปู่อาจจะมีผู้อยากเฮ็ดบุญนำปู่
จ้าอ๋อ ปูสั่งยังอยู่ค่ะตอนนี้
ปู่จะเทคอนกรีตอ้อมโบสถ์อีเด้บัดนี้
โอ้อ้อมบทเนี่ย
แม่นอ้อมโบสถ์หลังนี้นี่ล่ะ
อ๋อ เบอร์โทรปู่ปลายะวันน่ะ
เบอร์ปู่นั่นเด้
มันบ่ได้แม่นบ่
เขียนลงใต้สุดก็ได้เขียนเลยเบอร์โทร อาจจะปู่จะได้โชคมาอยากเฮ็ดบุญนำปู่ก็โทรมาเบอร์นี้
จ้า
อยากทำบุญนำปู่ก็ได้ 0610833873
อ่ะ เพื่อนค่ะ ค่ะ
ปู่ก็มีแนวเฮ็ดแนวสร้างใส่วัดนี่ล่ะขอเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างใส่วัดนี่ล่ะ
ค่ะ
คันบ่ท่านก็บ่ได้ให้เป็นแนวทางจังซี่ดอก
ค่ะ FC ที่รักคะถ้าหาก
เพราะว่าปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้นะ
คำโย
มีแต่บอก FC บอกแอดมินจังซี่ล่ะ
มีแต่บอก FC เนาะ บอกจังซี่
พากันซื้อเอา
ค่ะ อย่าลืมนะคะFC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะนี่เบอร์โทรปู่ค่ะถ้ามันเลขออกอันแล้วผู้ใดมีโชคมีลาภนำเลขปู่นี่ก็อย่าลืมโทรมาหาปู่ค่ะว่ามาขอเบอร์บัญชีเพิ่นแล้วก็ธนาคารหยังนั่นโทรมาขอเอาเลยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าสาวดำ
น่าจะมีโชคมีหมานอยากทำบุญน้ำปูก็ยังน้อยโทรเบอร์นี้ละ
ค่ะ โอ้ยทำอยู่แล้วล่ะปู่คันมีโชคมีลาภลูกก็สิมาทำนำปู่ค่ะ
น่าจะอยากทำบุญนะ
แม่น
ว่าปูที่เทคอนกรีตอ้อมโบสถ์
ที่คนกินอ้อมโบสถ์
แมนเพราะว่าจะตัวนั้นมันเป็นอันใหญ่แต่เคยเข่าเทนึงเลยเด้เข่าตรงๆเลย
ค่ะ คือก่อน ค่ะ
594แต่ว่าเป็นท่วมเลขดังเลขพ่อสอเพิ่นเกิดก็เลย
โอ้ อัน
มีคนทำบุญเล็กน้อยนะปู่ก็เลยมาเทล่องน้ำแล้วก็เลยมาเท
โอ้จ้ะ
หลังคนปล่อยปลานี่ทั้งหลังนี่
อ๋อนี่เป็นน้อง
มีอยู่แล้วก็กันบ่จะออกพรรษาแล้วปั๊บนี่ผู้ที่เฮ็ดศาลนี่ทั้งหลังนี่
ค่ะ ประเทศสารสาเหตุภูมิศาลพระภูมิ
พุ่ม เพิ่นมีอยู่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
ปวกจออีหยังพังมันพังเหมือนน่ะปู่เลยสิเฮ็ดให้ใหม่
อ๋อจ้ะปู่เฮ็ดได้ไหมเนาะเอาละก็เป็นว่างวดนี้ผู้ใดมีโชคมีลาภสาวดำมาต้องมีแน่นอนล่ะค่ะปู่
สิเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ คันเฮ็ดบุญน้ำปู่
ค่ะก็โทรมาเบอร์ของปู่นี่ค่ะเด้ออันเบอร์โทรปู่ก็061นะคะแล้วก็083 3873ค่ะเลขปู่สวยนะ ค่ะ061 083 3873ค่ะเบอร์โทรปู่เด้อค่ะพี่น้องเบอร์โทรปู่โทรมาหาปู่
ออกตลอดไม่เบอร์เท่านี่
เนี่ยออกตลอดเด้อเบอร์โทรนี่ <laughs> เนี่ย
38 38 83นี่ติ
ค่ะ เนี่ยเบิ่งดีๆ
38 37นี่ติ
ค่ะเฮาซื้ออันนี้ล่ะซื้อน้ำเลขปู่นี่ล่ะก็งวดนี้สาวดำก็สิซื้อคือกัน
แต่ว่าตัวนี้ปู่เน้นให้ก็ออกแล้วเด้
ออกแล้วอ๋อ
ก็เจ้าได้โอนเงินมาทำบุญน้ำปู่แล้วออกเลขเล่า
ออกเลขแล้วอ๋อ
6 6หาตรงๆเลยปู่ว่าซั่นปู่วงกลมให้ออกเลยว่าซั่น
ค่ะงวดนี้ไอ้งวดนี้
ไปตำเล่าแล้วว่าซั่น
โอ้เต็มเล่าตำเล่าแล้วมื้อนี้งวดมื้อนี้วันที่10ตุลามีเลขเล่ามีหยังนะปู่
ก็
ขอจักโต
ปู่ก็บ่รู้เด้ปู่ให้แม่เจ้าได้ทางรัฐบาลนี่แต่ว่าปู่ก็บ่เลยนั่นเด้เพราะว่าเขาเจ้าไปซื้อเองดวงเพิ่นเองนะ
อ๋อค่ะ เขาหังไปซื้อเองเนาะ ดวงเพิ่นเองเนาะเพิ่นไปซื้อถูกเลยเนาะ ตรงๆเลยเนาะปู่เนาะ
มันเขาเจ้าเคยได้นำว่าแต่ปู่ออกบอกไปตัวใดมันไปเข้านะ
ค่ะค่ะ อันไปเขา <laughs> ค่ะ
ไปเมื่องวดนั้นก็ไปเข้าของอีหยังล่ะออมสินมาทั้ง3ตัวตรงๆเลยงวดนั้น
ออมสินมันออกก้อนอันเลขไทยเนาะปู่เนาะ
แม่นออกมือเดียวกันนั่นแหละออกนั่นแหละมันเข้า
ค่ะ เอ๊ะเลขหยังเนาะนั่งได้นั่งเห็นอยู่นั่งได้ทักอยู่
ปู่มาฝันยามมื้อเช้านะปู่เลยไปเน้นว่าเน้นให้เลขใหญ่ล่ะแต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นไปซื้อออมสินนำนะ
อ๋อ ค่ะ โอ้นั่นเห็นบ่เป็นน้ำดวงเนาะปู่เนาะ
เข้าตรงๆเลยทั้ง3ตัวเลย
เป็นน้ำดวงน้ำเนาะปู่เนาะ
ดวงนำแม่นดวงนำ
จากขนาดปู่ให้เป็นหวยใหญ่แต่มาคนซื้อ
เอ้า ตั้งแต่ 50นี่ปู่ว่ามันสิฮู้ฮอดทั่วโลกผู้บางคนยังว่าโอ๊ย บ่ได้นำปู่เอาแต่3ตัวเนี่ยเบิ่งดูผู้บ่มีดวง
น่ะ บ่มีดวง ค่ะอยากได้สามตัวก็เอาเพาะ
คัน 3ตัวมันซื้อลอตเตอรี่มันแม่นอยู่
แม่
คันเฮาไปซื้อทางใต้มันบ่ได้บัดนี้
แม่นจ้ะ
เขาต้องตัดเลนสองตัว
มันต้องตัดเลขสองตัวเนาะปูเนาะ
ปู่ก็ตัดให้อยู่นี่ก็เลยก็มีอยู่
ค่ะแนวทางของปู่ก็บ่หลายตัวเลยเนาะปู่เนาะ
ใกล้หมดเวลาไปล่ะ
ยังอีกนาทีหนึ่งเพราะว่าลูกตัดต่อบ่เป็น
โอ้เอา ปู่ก็สิบอกว่าเอาแล้วสิเด้อ
ค่ะ
FC เห็นแล้วก็ช่องอีหยัง
ช่องสาวดำพารวยจ้ะปู่
สาวดำพารวยเขามาหาปู่ครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
คันผู้ใดเป็น FC ปู่ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่คันได้เขาเบิ่งก็ได้
ช่อง สาธุสาธุจ้า
ให้ ฮู้จักนำกันอีกเพราะว่าปู่ก็
ค่ะ สามช่องเด้อปู่อันสาวดำพารวย แล้วก็เย็นจิตพรทีวีคอมโบ
เอาบอกไปเลย
แล้วก็ดำมหาเสน่ห์
ปู่ก็สิบอก
channel
เอาปู่ก็สิบอกเพิ่นกดไลค์กดแชร์เด้อมี3ช่องเนาะ
ค่ะสาธุปู่ฝากกดไลค์กด
ตามเพิ่นเว้านี่ล่ะกดไลค์กดแชร์นำให้เป็นกำลังใจเดี๋ยวมาเอาคลิปนำปู่
ค่ะผู้ใดมีโชคมีลาภก็โทรหาปู่ได้เลยค่ะมาโทรมาหาปู่เลยเพราะว่าติดต่อหาปู่โดยตรงเบอร์โทรปู่ให้ตลอดเนาะค่ะเนาะ
เบอร์โทรก็อยู่นี่ละ
061ค่ะ083 3873 เลขโทรปู่งามให้
ผู้ใดอยากเฮ็ดทำบุญร่วมปู่สร้างใส่วัดร่วมกันก็บ่ได้ว่ากันแล้วแต่ศรัทธา
ค่ะ จ้าแม่น คันงวดนี้อัน
เท่าใดก็ได้
เลขไอ้เลขออกเลขปู่นี่นั่งจะมาหาปู่ก่อนเลย
<laughs> เอาลองติดตามเบิ่งเป็นครั้งแรกเนาะ
สิมาร่วมทำบุญกับปู่ ค่ะนั่งเพิ่งมาครั้งแรก
นั่นก็ได้
ยังเฮ็ดคลิปบ่เก่ง
ครับก็มีอีกมื้อสุดท้ายมื้อนึงมื้อวันที่16ปู่จะปล่อยอีกทิศนึง
ค่ะ วันที่ 16
ว่า คันเพิ่นมาย้ำให้คือบางงานเพิ่นมาย้ำเด้
จ้าแม่
บอกเลยว่า เพิ่นก็บ่ให้เป็นตัวดอกแต่ว่าเพิ่นผู้เพิ่นเคยตีนี่ผู้เขาตีเพิ่นนี่ผู้ฝ่ายผู้แปรนี่
จ้า จ้า
ผู้นี่ผู้มานี่ผู้ตีนึงนี่
จ้า
เพิ่นมาหาปู่อีกเพิ่นถือโคมไฟมาโอ้ยบ่บอกเป็นตัวกับฮู้แล้ว50ซั่นดอกปู่บอก
ปู่บอกในฝันนั่นในนิมิตนะ
ได้ฝันได้ตื่นขึ้นมาปู่ก็บอกพอเพิ่นมาให้ชัดนะให้ชัดเจนปู่ก็บอกเลยว่า
มาให้จันนะปู่ ค่ะ
เน้น50ตัวเดียวเลย
ค่ะโคมไฟกับศูนย์อยู่เลยนะปู่เนาะ
แมน แล้วเพิ่นก็ น้ำผู้ชายก็หายแล้วป
แม่นู่จ้า
ก็เพิ่นเอาเพิ่นมาย้ำแล้วปู่ก็เลยบอกว่า นำ50ตัวเดียวเลยแล้วก็05กันไว้เท่านั้น
ถือ
เพราะว่ามันนานจะมันกลับเนาะแต่ว่ามันก็มาตรงๆเลยบัดนี้
จ้าตรง ตรงตรงตรงเลยนั่งก็ยังงงเลยงวดเมื่อกี้เนี่ยนั่งเบิ่งนั่งมา
ตรงๆเลยเอา เอา ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเอาซ้ำนี่เนาะ
ค่ะนั่งได้ซื้อแต่05เด้ปู่แต่ว่า
ว่าไปหยัง
ซื้อลอตเตอรี่นะ
มันแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงจ้ะว่า
เอาให้มีโชคมีหมาน้ำปูสู่ทุกคนเด้อ
ค่ะ
FC ก็เลยเห็นแล้วก็เลยกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องน้ำเอาเจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุสาธุจ้ะปู่ ค่ะ FC ดูกันให้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็รีบไปหาซื้อได้เลยนะคะ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2565 ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชค ถูกหวย ถูกรางวัลในงวดนี้จะได้มาร่วมทำบุญกับปู่นะคะ